สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษนะคะ ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 65 เนาะ ส่งฮานอยเฉพาะกิจไม่ทันวันนี้ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นวันนี้ก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 แต่เราจับไขว้มาให้แล้วเนาะ 1 4 4 1 1 3 3 1 1 6 6 1 3 4 4 3 3 6 6 3 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ 1 4 2 1 4 6 6 3 4 1 3 6 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยลงเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆเด้อวันนี้ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ